แล้วอย่างการลดต้นทุนแฝงอย่างเงี้ยครับผมที่เราจะ ปู PE อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราจะมีอะไรช่วยในการตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะควรจะปูทั้ง100%ทั้งบ่อไม้หรือว่าฉันจะปูแค่บางส่วนอย่างเงี้ยมันจะโอเคไหมหรือว่าฉันจะไปทำบ่อชำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะท่านดรพอจะให้คำแนะนำในตรงนี้ได้ไหมครับผมสำหรับเกษตรกรที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะ ปู PE ยังไงดีอะครับผม
ครับก็จริงๆก็เกษตรกรสามารถเลือกได้นะครับตามหนึ่งเรื่องความ พอใจของเกษตรกรเองด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการลงทุนอีกอันหนึงก็เรื่องของ
อ๋อ
การเลี้ยงที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดสภาพการเลี้ยงที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรประสบปัญหาเลย
ครับผม
เรื่องของไม่สามารถควบคุมสีน้ำได้
ฮะ
ไม่สามารถควบคุมปริมาณสารอินทรีย์ในน้ำได้นะครับรวมทั้งปัญหาเรื่องโรคที่มาทุกครอบทุกครั้งทุกรอบการผลิตนะครับ
ครับ
ซึ่งเกษตรกรมองว่าบ่อนี้เป็นบ่อเก่า แหล่งน้ำที่ธรรมชาติที่เป็นแหล่งน้ำดิบของเกษตรกรก็เป็นบ่อก็เป็นแหล่งน้ำที่มีความเสื่อมโทรม
อืม อาครับผม
มานะครับ การจัดการค่อนข้างจะยุ่งยากดังนั้น วิธีการเกษตรกรก็อาจจะมองว่า ในเมื่อบ่อพื้นเก่าแล้วการที่จะบำบัดพื้นบ่อข้างล่างเนี่ยให้สารอินทรีย์หมดไปมันยาก
ครับ
ง่ายสุดก็เลยปูทับไปเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าการปูทับเนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องโครงสร้างด้วย
ฮะ
เพราะว่าพื้นดินต้องมีการปรับพื้นดินก่อนด้วยนะครับพื้นบ่อเนี่ยต้องปรับซึ่งในโครงการเนี่ยค่าใช้จ่ายในการปรับโครงสร้างบ่อเนี่ยพื้นบ่อเนี่ยก็จะรวมอยู่ด้วยในโครงการนะครับคือไม่ใช่เฉพาะว่า
อืม ครับผม อ๋อ
เป็นค่าพีอย่างเดียวนะ
ครับผม
การติดตั้งระบบบ่อการอัดบดนะครับ
อ๋อ
พื้นปรับพื้นบ่อหรือการทำระบบการระบายน้ำออกจากพื้นบ่อเนี่ยก็สามารถใช้ในโครงการได้ด้วย
ฮะ ครับผม อ๋อก็คือการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็คือสามารถรวมเข้าไปในเงินตรงนี้ที่จะขออนุมัติจากโครงการเนี่ยได้ด้วยใช่ไหมครับที่โครงการจะเข้ามาช่วยในการลดดอกเบี้ยตรงนี้ให้
นะครับคือ ใช่ครับคือตัวเกษตรกรมองถึงว่า
อืมครับผม
จะทำบ่อ PE
ครับ
ขึ้นมาเนี่ย อะไรบ้างที่มีความจำเป็นที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรค และทำให้สามารถเพิ่มผลผลิต
ฮะ
นะครับลดต้นทุนเกษตรกรสามารถบรรจุเข้ามาในโครงการนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเกษตรกรคิดว่าจะทำบ่อ
อื ม
PE แล้ว
ครับผม
บ่อ PE ก็บ่อเราเป็นบ่อที่น้ำขัง งั้นเกษตรกรสามารถติดตั้งพวกเขาเรียกว่าไอ้กั้งปลาที่สำหรับระบายน้ำจากใต้
ครับ ฮะ
PE ด้วย
อ๋อ
นะครับหรือสมมติว่าพื้นบ่อไม่แน่น
ฮะ ครับ
สุดเกษตรกรสามารถเอาดินลูกรังหรือวัสดุอื่นที่มีความแข็งแรง
ฮะ
สามารถอัดบดนะครับเข้ามาเพื่อให้พื้นบ่อแน่นเพื่อในง่ายในการปู PE ด้วยนะครับ รวมทั้งถ้าสมมุติว่าเกษตรกรมองเห็นว่า บ่อเดียวเป็นบ่อเลี้ยง
ครับ
เกษตรกรต้องการบ่อลอยเพื่อใช้ในการอนุบาลก็สามารถทำบ่อลอยขึ้นมาอีกบ่อหนึ่ง
อืม
เพื่อเป็นบ่อชำหรือบ่ออนุบาลหรือแม้แต่เป็นบ่อเลี้ยงก็ได้ เป็นกะนะครับมีหลายๆเทคนิคที่เราสามารถใช้บ่อลอยเป็นบ่อสำหรับการเลี้ยงและเลี้ยงแบบย้ายบ่อนะครับซึ่งมีหลายๆรูปแบบนะครับซึ่งเกษตรกรก็สามารถ
อืม ครับผม
นำมาปรับใช้นะครับ
อ๋อ แสดงว่าโครงการเนี่ยครับตอบโจทย์มากเลยครับกับเกษตรกรเนี่ยที่ต้องการที่จะปรับปรุงโครงสร้างของบ่อนะครับด้วยการที่จะเอา PE เนี่ยมาปูบ่อหรือว่าจะเอามาทำเป็นบ่อชำบ่อลอยตรงนี้ดีมากเลยครับผมพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งของเรานะฮะ